สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random นะคะ เราจะมาพบกับหัวข้อคำทำนาย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับบุคคลที่สามเขาจะเคลียร์ยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับบุคคลที่สามเขาจะเคลียร์ยังไง เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ เขากับคุณ คุณกับเขาจะเป็นยังไงกันบ้างในความสัมพันธ์ในเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา การแอบซ่อน การแอบทำอะไรลับหลังนะคะ การปิดบัง การซ่อนเร้น ปิดยังไงก็ไม่มิดนะคะ ปิดยังไงมันก็มีการแสดง มันก็มีอาการให้คุณจับจับทางได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ ตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะ คือคุณจะคิดว่ามีได้แต่อย่าให้รู้ ถ้ารู้เมื่อไหร่เนี่ย คุณตัดจบนะคะ คุณไม่เอาไว้แน่ ถ้าคุณรู้เมื่อไหร่นะ อันนี้คือความคิดของคุณนะ เพียงแต่ว่าเวลาเนี้ยเหมือนกับยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน คือมันยังไม่ชัดเจนอ่ะ มันแค่มีเอ๊ะนะคะ มีเอ๊ะเกิดขึ้นในใจ ตัวเขาเขาพยายามที่จะทำตัวเป็นปกติกับคุณนะ เขาพยายามที่จะทำตัวเป็นปกติ แต่ตัวเขาก็คงไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเขาน่ะมี มี มีสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นภายใต้ความพยายามที่จะทำให้ปกติกับคุณนะคะ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะซ่อนเร้นตรงนี้ได้นะ เขาเรียกว่าคุณ คุณตอนนี้คุณเริ่ม เริ่มมีความสังเกต คุณเริ่มสังหรณ์ใจว่ามันมี เขามีอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณอยู่ เขามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไปจากเดิมนะ เพียงแค่คุณยังไม่ได้พูดออกมา คุณแค่กำลังจับตาดูอยู่ กำลังสงสัยอยู่ กำลังยังไม่มั่นใจนะ เพียงแค่ว่าคุณรอว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ชัดเจนขึ้นมา คุณจะพูดจะถามเขาอย่างตรงๆเลยแหละนะ เพียงแค่รอเวลานิดนึงอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วตัวเขาเองนะคะ ในเวลานี้ในตอนนี้นะคะ เขาคิดเช่นไรกับบุคคลที่สามเขายังเขาคิดเช่นไรกับบุคคลที่สามได้ไพ่เดทนะคะ ความสัมพันธ์นี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เขากับบุคคลที่สามเนี่ยถามว่าเขาเขาคิดยังไงกับบุคคลที่สามเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรในเวลานี้นะคะเขายังไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรค่ะเพียงแค่ว่ามีการไปมาอาจจะมีการมาเจอกันมีการพูดคุยกันนะและเขาเองเขาก็รู้นะคะคนของเราเนี่ยเขาก็รู้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันคงไม่ได้ยั่งยืนอะไรหรอกนะคะสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวเขาก็จะตัดจบของเขาเองนะเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรอยู่แล้วนะไพ่ธาตุลมขึ้นมาถึงสองใบนะคะเขาเรียกว่าอาจจะแบบสนุกสนุกนะคะบริหารเสน่ห์เล่นๆนะซึ่งเขาเอาตัวรอดได้นะคะเขาเขาเรียกว่าถ้าบุคคลที่สามคิดจะนะคะจับเขาเนี่ยน่าจะยากนะเพราะว่าคนคนนี้เขาก็คือรู้เท่าทันนะคะรู้เท่าทันแล้วเขาก็เองเขาก็รู้นะคะว่า คุณคือตัวจริงสำหรับเขานะส่วนกับบุคคลที่สามนะเขาอาจจะยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรนะ อาจจะมีฝ่ายฝ่ายฝ่ายนู้นอาจจะมีใช้ความพยายามกับเขาค่อนข้างเยอะ นะแต่ตัวเขาเองเขาก็รู้เท่าทันเขาก็เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แล้วในความสัมพันธ์นี้นะบุคคลที่สามจะพยายามทำยังไงต่อนะคะ บุคคลที่สามนะถามว่ารู้ไหมว่า เอ่อคนคนนี้นะเขามีคุณอยู่แล้วเขารู้นะคะ เขาเองเขาก็รู้ แต่เขาก็ยังมีความพยายามนะหรือบางครั้งอาจจะพยายามอยากที่จะแสดงตัวตนออกมาเพื่อให้คุณได้รู้นะ ตัวเขาเองนะ บุคคลที่สามในความสัมพันธ์เนี้ยการพยายามของเขาอาจจะไม่สำเร็จสำเร็จผลนะคะเพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตัวเขาเองนะเขาก็มีความเครียดมีความกดดันมีความไม่สบายใจในสถานะความสัมพันธ์แบบนี้ นะเขาเองเขาก็ไม่ได้มีความสุข อ่ะเขาเองเขาก็รู้นะคะว่าคนคนคนนี้นะคะคนของเราคนนี้ ไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรกับเขา แต่อีกฝ่ายหรือบุคคลที่สามเนี่ยเขาเรียกว่ารักไปแล้วนะคะรักไปแล้วก็ยังเจ้าไม่สามารถที่จะถอนถอนตัวถอนใจออกมาได้นะเขาก็ต้องทนอยู่กับสถานะความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวด นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วเขาจะเคลียร์ยังไงนะคะในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับบุคคลที่สามเขาจะเคลียร์ยังไงกับคุณ สองถ้วยคุณคือคนที่เขารัก นะคะ คุณคือคนที่เขาเห็นคุณค่าคุณคือคนที่เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาไปตลอดนะเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณและเขาก็รู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขาคุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขาคุณคือคนที่เขารักและให้เกียรติยกย่องนะและนะคะถ้าคุณกับเขายังอยู่ในสถานะของการคบกันเนี่ยเขาก็มีการคิดการวางแผนนะที่อยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เขามีความหวงแหนคุณด้วยแล้วก็มีการหวงแหนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไว้ด้วยนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าแล้วเขาจะเคลียร์ยังไงกับบุคคลที่สาม ได้ไพ่สามดาบขึ้นมา ได้ไพ่ Devil ได้ไพ่ Magician ได้ไพ่ King ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดไม้นะคะคราวนี้ถ้าถามว่าเขาจะเคลียร์ยังไงกับบุคคลที่สามนะต้องบอกเลยว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะตัดจบ นะคะเดี๋ยวเขาจะตัดจบจากบุคคลที่สาม นะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการตัดจบจากบุคคลที่สามไปเพราะเขารู้นะคะว่าในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับบุคคลที่สามเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อาจจะเกิดจากภาวะอารมณ์ของเขานะคะอารมณ์ณสถานการณ์ตอนนั้นณเวลานั้นนะแต่พอเขาได้ไปคุกคีได้ไปคบหาแล้วเนี่ย เหมือนว่าเขายิ่งคบ กับบุคคลที่สามมากเท่าไหร่เนี่ยเขายิ่งรู้สึกผิดกับคุณมากขึ้นเท่านั้นนะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะตัดจบนะคะเขาจะตัดจบจากจากบุคคลที่สามเขาจะเคลียร์ของเขาเองนะคะเขาจะเคลียร์และตัดจบได้แล้วสุดท้ายเขาก็จะกลับมาหาคุณเหมือนเดิมนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่ Hermit Empress คุณคือ Empress ของเขานะคุณคือเขาเรียกคุณคือเจ้าหญิงของเขา คุณคือคนที่เขานะคะวาดหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกันไปกับคุณนะและต้องบอกเลยว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ยังไงก็นะคะไม่ได้ไปไหนจากกันเลยยังไงคุณกับเขาก็ได้ลงเอยกันแน่นอนนะแล้วเขาก็นะคะต้องบอกว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเขารักคุณรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะคะไพ่ Hermit นะส่วนในเรื่องของบุคคลที่สามก็อย่างที่บอกนะคะอาจจะเป็นไปในเรื่องของภาวะ อารมณ์ชั่ววูบแต่กับคุณเนี่ยคือรักแท้ของเขา นะคือคนที่เขาคิดที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณ นะคะไพ่ Wheel of Fortune นะเขารู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยคือคู่ของเขาคุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยคุณคือคนที่เขาอยากจะลงลงเอยด้วยนะเพราะนั้นความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับบุคคลที่สามสุดท้ายแล้วก็จะเคลียร์ได้เขาจะเคลียร์และตัดจบจากบุคคลที่สามแล้วก็จะกลับมาหาคุณนะคะเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจ นะเพราะอย่างที่บอกว่า เขา ค่อนข้างรัก และอยากจะสร้างอนาคตกับคุณ ในระยะยาวๆและมั่นคงตลอดไปค่ะ